สำหรับหลายๆคนนะครับที่ดูคลิปผมอยู่นะ ก็คงจะรู้กันดีใช่ไหมล่ะครับว่า Roblox เนี่ยมันเป็นเกมที่น่ารักน่ารักสดใสเล่นได้ทุกเพศทุกวัยไม่เคยมีดราม่าอะไรพวกนี้เล่นกันได้แบบหลากหลายเพศหลากหลายวัย ก็คงจะอาจจะ แต่ก็ถ้าเราตัดเรื่องพวกนั้นออกไปนะครับ เกม Roblox เนี่ยหรือว่าแพลตฟอร์ม Roblox เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีเกมหลากหลายแนวนะครับจาก Developer หลายๆคนนะครับที่มีฝีมือและสรรสร้างเกมที่แบบคุณภาพออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเกม Survival RPG Simulator Tycoon โอ้เรียกได้ว่าหลากหลายแนวเกมมากๆครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกเล่นกันตามใจชอบนะสำหรับผมแล้วนะครับ แนวเกมที่ผมเล่นและติดมากนะครับ ก็คงเป็นแนวเกม
Horror ครับ
แนวเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่า Developer ใน Roblox เนี่ยทำออกมาได้ดีหลาย map มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น The Mimic โดย 5 อันดับในวันนี้นะครับ ผมเอามาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่รวบรวมข้อมูลไว้นะ แล้วก็บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ว่า map นี้แม่งมีความน่ากลัวมากนะครับ และอันดับที่ 1 มันจะเป็นอะไรไปนั้น ไปดูในคลิปกันดีกว่า ครับทุกคน อันดับที่ 1 นะครับ Dead Silence นะคะ The Dead Silence นะได้พิสูจน์มาแล้วนะครับสำหรับตัวผมว่าเป็นเกมเนี่ยที่น่ากลัวน่ากลัวมากเลยนะฮะใน Roblox และก็ใครที่เข้าไปเล่นนะครับ ก็คงได้รับกับประสบการณ์น่าขนลุกและระทึกขวัญครับจากภาพยนตร์สยองขวัญนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับอย่าง Dead Silence นะครับ โดยตัวเกมนะครับจะนำคุณนะมาสวมบทบาทเป็นนักสืบ และงานของคุณนะครับที่ต้องเข้าไปทำนั่นก็คือไปสืบสวนสอบสวนการหายตัวไปของแมรี่ชอ นักพากย์เสียงที่ถูกฆาตกรรมไป ซึ่งคาดว่าจะตามหลอกหลอนคนในเมืองในท้องถิ่นนั้น ซึ่งหนังอย่าง Dead Silence นะครับผมก็เคยได้ยินชื่อเสียงมาอยู่นะ แต่ผมก็ยังไม่เคยได้ไปลองดูนะครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหน แต่ดูจากปกแล้ว น่ากลัวใช้ได้ครับ ผมคงไม่ไปลองดูเด็ดขาดเลยครับ แต่ map Dead Silence นะครับเป็นอีกหนึ่ง map นะที่น่ากลัวมากนะสำหรับใครที่อยากลองพบกับประสบการณ์ขนหัวลุกนะครับ และอยากลองสืบสวนการหายตัวไปนะครับของแมรี่ชอนนะครับก็ต้องเข้าไปลองเล่นกันนะครับ อย่าง Dead Silence นะ อันดับที่ 2 นะครับ The Mimic The Mimic นะครับสำหรับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลองมาจาก Dead Silence เหมือนกันนะครับ ที่น่ากลัวน่ากลัวมากนะครับ ถ้าเทียบกับฟอร์ม Roblox แล้วเกม The Mimic เนี่ยก็คงเป็นอันดับที่ 2 ที่ทำให้ผมขนลุกนะฮะและก็สะดุ้งอยู่ตลอดเวลาที่เล่นมันนะฮะ ด้วย The Mimic นะครับจะพาทุกคนนะไปพบประสบการณ์ที่แบบสุดหลอนน่ากลัวสยองขวัญผ่าน chapter ต่างๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งผมเนี่ยจำได้ผมเล่นกับเพื่อนผมแล้วมันไปสุดที่ chapter 2เพราะผมกลัว ก็แต่ละ map เนี่ยมันก็จะยิ่งน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆและความท้าทายก็จะท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและอย่างที่ผมพูดไปครับโหมดนี้มันมีทั้งหมด single player และเล่นกันแบบหลายคนครับอย่าง single player นี่ก็คือเล่นแบบคนเดียวแบบรับประสบการณ์หลอนสยองขวัญคนเดียว แล้วก็ โหมดแบบเล่นออนไลน์เนี่ยก็คือแบบไปกันหลายๆคนนะแบบทำให้แบบแชร์ประสบการณ์หลอนกัน ซึ่งผมว่าถ้าเล่นแบบหลายๆคนเนี่ยความหลอนมันอาจจะลดลงนิดนึงนะฮะแต่ก็คงไม่มากเพราะว่าตัวเกมเนี่ยแม่งน่ากลัวอยู่แล้วนะฮะเลยเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ The Mimic เอามาเสนอให้ทุกคนเนี่ยผ่าน chapter ต่างๆจะเป็นประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นและตำนานที่ถูกบิดเบี้ยวมานะครับในแต่ละบทครับจะนำพวกคุณเนี่ยและเพื่อนๆของพวกคุณเนี่ยเข้าไปสู่โลกลึกลับที่เต็มไปด้วยการออกแบบด่านที่น่ากลัวยิ่งขึ้นไปอย่างที่ผมเคยบอกครับและมาพบกับเสียงดัง jump scare ที่จะทำให้ทุกคนตกใจได้ตลอดเวลา โดยใครนะที่อยากพบประสบการณ์หลอนนะจากประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะผมแนะนำ map นี้เลยครับ อันดับที่ 3 ครับ Survival the Killer ใครนะฮะที่เคยดูหนังสยองขวัญแนวฆาตกรอย่าง43ฟันหวาหรือฆาตกรที่มีชื่อว่าเจสันวอร์ฮีนะก็คงจะรู้หรือว่าคุ้นเคยกันดีนะครับ อย่างฆาตกรใน Survival the Killer เนี่ยว่ามันเป็นใคร The Survival the Killer นะได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้เล่น Roblox ที่ชอบเกมแนวสยองขวัญนะโดยตัวเกมนะครับจะสุ่มผู้เอาชีวิตรอดและฆาตกรลงไปนะครับให้อยู่ใน map หนึ่งนะครับโดยถ้าคุณเป็น Survival เนี่ยคุณต้องวิ่งหนีฆาตกรหรือว่าซ่อนตัวจากมันให้เร็วที่สุดนะ ไม่ให้มันจับตัวคุณได้ แต่ถ้าคุณเป็นฆาตกรเนี่ยคุณจะต้องกำจัด Survive ให้ได้มากที่สุด และไม่ให้เขาเหลือแม้แต่คนเดียวก่อนที่จะหมดเวลาและเขาก็จะหนีออกไปได้ The Survival the Killer นะครับเป็นหนึ่งในเกมใน Roblox นะที่มีผู้เข้าเล่นในมากที่สุดในปี 2021 เรียกได้ว่าใครชอบการโดนฆาตกรไล่ล่าเนี่ยหรือว่าชอบดูหนังแนวสยองขวัญเนี่ยและอยากลองมารับประสบการณ์จริงๆเนี่ยก็แนะนำแบบนี้เลยครับอย่าง Survival the Killer อันดับที่ 4 ครับ Piggy โดย Piggy นะครับเป็นเกมสยองขวัญเนี่ยที่ผสมผสานระหว่างตัวการ์ตูนสุดน่ารักอย่าง Peppa Pig และเกมสยองขวัญยอดนิยมในมือถืออย่าง Granny โดยจุดเด่นของตัวเกมคือ ผู้เล่นสามารถเลือกโหวตหรือเลือกด่านโหมด ที่คุณต้องการเล่นได้ก่อนที่จะเริ่มเกม อีกทั้งตัวเกมยังมีเนื้อหาที่น่าติดตาม ซึ่งคุณจะได้รับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปสืบสวนการหายตัวไปของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง และเข้าไปพบเจอกับสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่ทำให้คุณขนลุกขนพองสยองขวัญ และนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลที่ทำไมได้รับความนิยมมากใน Roblox ในช่วงยุคยุคหนึ่งนะครับ โดยข้อมูลที่ผมพูดมาเนี่ยใครที่เคยดู EP 1 ของ map น่าเล่นใน Roblox เนี่ยก็คงจะคุ้นหูกันดีใช่ไหมครับ เพราะมันก็เป็นข้อมูลเดิมนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากเข้าไปรับประสบการณ์เหมือน Survival the Killer แต่น่ารักขึ้นมาหน่อยก็แบบนี้นี่แหละครับ อันดับที่ 5 ครับ Breaking Point โดย Breaking Point นะเป็นเกมเนี่ยยอดนิยมใน Roblox มากๆ แต่ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันก็โดนแบนไปเนื่องจากคอนเทนต์ของมันเนี่ยที่น่ากลัวจนเกินไป แต่ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้ว และ Breaking Point นะยังเป็นเกมแนวฆาตกรลึกลับที่ผู้เล่นจะต้องเข้าไปร่วมนั่งโต๊ะเดียวกัน แต่เป้าหมายของทุกๆคนเนี่ยคือเป้าหมายเดียวกันคือกำจัดผู้เล่นคนอื่นออกให้หมด โดยการที่ผู้เล่นเนี่ยจะสังหารกันได้ ผู้เล่นจะต้องผลัดกันใช้อาวุธ เพื่อสังหารกัน และ Breaking Point นะก็ยังมีโหมดหลากหลาย หรือว่าโหมดอื่นๆเนี่ยให้เล่นรวมถึงโหมดใครทำซึ่งผู้เล่นจะได้รับเลือกให้เป็นฆาตกร และคนอื่นๆ จะต้องเดาว่าใครเป็นฆาตกร นี่แหละครับคือความสนุกของ Breaking Point หากคุณกำลังมองหาเกมใน Roblox เนี่ยที่เล่นกันได้หลายคน และมีความน่ากลัวสยองขวัญเนี่ย Breaking Point ผมแนะนำเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับในวันนี้นะครับ โดยตัวเกมเนี่ยที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกคนเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวหลอนๆกันบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีความแอบน่ารักอยู่บ้างแบบน่าโดยส่วนตัวแล้ว คิดว่าแนวเกมผีใน Roblox เนี่ยบาง map เนี่ย developer ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้น่ากลัวมากๆนะครับ แต่ก็อาจจะด้วยความที่เป็น Roblox นะครับอาจจะยังมีความแบบแอบแบบไม่น่ากลัวมากขนาดนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการจัดอันดับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย see you ครับผม